สวัสดีครับยินดีสู่ MU9 ครับตอนนี้เรามากับพลขับนะครับเก่งแล้วนะครับนี่เก่งแล้วนะเมื่อกี้นี่พาขึ้นเขาแล้ว
เก่งละ
จ่าเอ็มนั่งด้วยรู้เลยนะครับว่าขับคล่องมากนะครับการขึ้นเขาการลงเขาการ turn เกียร์รถเกียร์ดูรอบรถนะครับถือว่าโอเคนะครับวันนี้มาซื้อของที่เต่างอยนะครับ มีภารกิจที่เต่างอยนะครับกับนุนินะครับ ดูหน้ารถไป สคริปต์ บรรยากาศ เย็นๆนะครับวันนี้น่าจะทั่วประเทศนะครับฝนตก นี่ โชเฟอร์ของเรา ไปเสียบไม่ได้เสียบเลยเดียว ซื้อมาอย่าง
คือจั่งของข้อยแหล้วซื้อมาก็บ่ได้ใช้
นี่นะครับไม่นะครับยังไม่เสียบนะครับเตรียมมาแต่ว่าไม่ทำสมมติเราไทยยังเสียบมันจะเริ่มไม่บ่หรือมันสิลั่นเลย
จักคือกันน่าสิลั่นได้มั้ง
เขายานมันเงียบไหม พอใส่ไปเรายานเสียงเงียบ แล้วยัง
ข้อยก็บ่เคยใช้คือกัน ต้องถาม
นี่นะครับ เมเดนะ
ผู้เคยใช้เบิ่ง
ต้องหาเมเดนะนี่ครับ ถอยไมค์มาใหม่นะครับเพื่อ อรรถรสในการรับชมนะครับ
เพื่อเสียง
ของ FC นะครับ 2,000 กว่าบาทครับ สั่งตรงจากจีน
จักอาทิตย์ได้
โอ้สิหามือ โดนนี่เนี่ย ว่าจะ ตรวจสอบศุลกรศุลกากร
ของข้อยสั่งเคสโทรศัพท์2อาทิตย์เกือบ3อาทิตย์
ประมาณนั้นแหละ2 อาทิตย์ที่มาเมื่อนะนี่ครับนี่ครับนูนิส
ดำนา ยามใดบุนี่สิได้เมือดำนา เมือเล่นขี้ตม
ดำหน้ามันยังเยี่ยมวะ
เมือเล่นขี้ตม
ว่ามันแล้วหรอพวกนี้นะไปนะ
โอ้ยบ่ได้แล้วง่ายเด้อนามันจักไร่
หลายนะ
น้อย
เฮ็ดไปเรื่อยเนาะ
แม่น
ลุงเสือกับภาษาก็เห็นดูในคลิปอยู่นะครับก็เริ่มลงมือละ2 คนนะครับ เข้าเมืองแล้วนะครับนู่นนี้ไม่มีกดดันไม่มีสั่นเลยนะครับขับมานานนะครับขับมานานแต่ไม่เปิดเผยตัวจริงนะครับขับได้ตั้งนานแล้วนะครับ
บ่ค่อยครับ
ขับได้นานแล้วแต่ว่าไม่ค่อยได้ขับ ตอนนี้เราจะไปร้านก่อสร้างนะครับธนวัฒน์ก่อสร้างที่เตางอยนะครับร้านที่มาซื้อของประจำครับก่อนก่อสร้างเราจะซื้อท่อนะครับซื้อท่อไปซ่อม ไอ้ซิงค์ล้างจานครับในครัวลุงพลสั่งด่วนนะวันนี้ ลุงพลสั่งด่วนลุงพลไม่ออกสื่อนะครับช่วงนี้งดออกสื่อตามที่ทนายแนะนำนะครับเมื่อกี้ก็มีนักข่าว พี่ๆสำนักข่าวจากต่างประเทศนะครับมาขอ สัมภาษณ์ลุงแต่ว่าลุงก็ได้ งดนะครับงดตามที่ น้ำมึงน้ำหมดเลย
แห้งขนาด
แห้งครับวะ เต่างอยครับนี่ ตรงไอ้ พญาเต่างอยนะครับเนี่ยนี่พญาเต่างอย
อืม
บิ๊กไบค์นะครับ R15 นี่แล้วนี่
ออกมาบ่เบิ่งรถ นี่จะจูบดาบให้เข็ดเลย
นี่ขี่แห้งเด้อ55ลมเนี่ยดอกยางหล่น
อืม
นะใกล้ถึงแล้วนะครับร้านธนวัฒน์ก่อสร้าง โอ้หันน้ำเยอะมากนะครับเมื่อกี้
น้ำ ห้วยน้ำพุง
หอยบุญเพื่อนหอยยัง
แม่น้ำพุงมั้ง
ฮะ
น่าจะแม่น้ำพุง
พุง บรรยากาศสีเว่นสีเว่น เราก็ถ่ายคอนเทนต์ไปเรื่อยๆนะครับช่วงนี้ก็งดถ่ายลุงก่อนนะครับ งดถ่ายลุงไปก่อนตามที่ทนายแนะนำนะครับ
เปิดอยู่เนาะ
ถ้า FC คิดถึงก็เดี๋ยวจะ อัดให้ฟังแต่เสียงนะครับ ห้ามเห็นภาพนะครับเพราะว่าพี่ๆ FC ก็คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะนะครับว่างดถ่ายลุงครับเดี๋ยวจะให้ฟังแต่เสียง <laughs> โอเคถึงแล้วเราไป ใส่แมสไหมใส่แมสมา
ใส่ตัว
แมสแมสแมส นี่ครับมารับออเดอร์นะครับตรงนี้ ไม่ดี ติดใจกางเกงตัวนี้ไหม
ตัวใด เพิ่นได้บ่
มันอยากให้ผัวเพิ่นใส่ ให้เน่งใส่
บ่เกี่ยวประมาณนี้ คันว่ามีมัน
นี่ครับตรงนี้บุกนะบุกธนวัฒน์นะครับ ไม่ได้เสียบอ่ะ นี่นะครับร้านใหญ่มากนะครับธนวัฒน์ก่อสร้าง
มีเกี่ยวประมาณนี้บ่เกี่ยวตัวนี้ห่อก็ได้ บ่ช่วยกันทำมาหากิน
เอา มาจับดูกล้อง สื่อจะเครื่องซะบ่
เอาเลย
มักแอนดรอย
ลองใส่เบิ่งซื่อๆแล้วอยากใส่
อันสต็อปกับว่าได้เนาะเนี่ย
แม่น
<laughs> นี่ครับมาถึงร้านแล้วนะโอ้กล้องชัดมากนะครับ นี่นะครับ i12 พัดนะครับ พัดวะ
โปรแม็ก
โปรเอินโปรเอินพัด
เอาเป็นตัวนี้ได้ไหมหัวตัวนี้นะ มี
เขาบ่ได้บ่
มันมีแต่แบบนี้เพราะว่าตัวนั้นมันเป็นแบบนี้แหละจะหย่อนลงมา มันเป็นแบบนี้เปลี่ยนใส่เป็นท่อ PVC หรือเอาตัวนี้ไป ให้เราต่อใหม่เลย
เราว่าเราสิต่อใส่ท่อมา
แต่ว่าแบบ นี้ก็มีสิเปลี่ยนเป็นท่อนะครับ
อืม
หรือว่าบ่ต้องใส่เกลียววะต่อลงมาแล้วก็ใส่ ของงอลงมาเลยบ่ต้องใส่เกลียวกาวต่ออย่างเดียว
แล้วเดี๋ยวสร้าง
เอ้ามันก็เฮ็ดได้อยู่แต่ว่าบ่ต้องใส่เป็นเกลียว ก็ใส่เป็นลงมาอย่างนี้เป็นข้อโหลดลงมา ใส่งอ แล้วก็นั่นเลย ก็จั่งซั้น เดี๋ยวลองโทรถามก่อน
โทรถามโทรถาม เพื่อความชัวร์นะครับโทรถามลุงก่อน รับบ่เนี่ย เกิดปัญหาแล้วตอนนี้นู่นนี่กำลังลังเลนะครับ
เกี่ยวเนาะ
เว้าไอ้เฮ็ดแบบนูว่าก็ได้
รับข้อยบ่น้อ
ป่าอยู่ คุยกับสาธารณสุขเนาะ
อาจจะก็ได้ แต่ว่าเด้อถ่ายคลิปอยู่นั่นแหละ
โทรเบิดโหลดบ่ยัน ครับนู่นนี่กำลังโทรประสานนะครับโทรปรึกษาก่อนแป๊บหนึ่ง
ฮัลโหลครับ จาด ถามลุงหน่อยมันมีแต่เกลียวมีแต่เกลียวนอกไม่มีเกลียวใน
เอาไว้เห็นเอาไปคุยกับลุงเลย เอาให้ไปคุยกับลุงเลย
แล้วว่าเฮ็ดเปลี่ยนแบบบ่ใส่เกลียวเลย
อันนี้หน่อยไหม อันนี้ บ่มีเนาะ มีแต่ซ่อม อันนี้มันมาในสุด
เอาแบบเป็นขอโหลดไปเลย ฮะ เอายังบ่แล้วบ่เอาแบบใดซะ เอาแบบโหลดไปโหลดเนาะ
เป็นไฟแบบเดียว
โอเคโอเค ครับผม
อย่างไรหนูก็เป็นคนเฮ็ด เอาไปเลย
เอาแบบเป็นขอโหลดก็ได้ประมาณนั้นแล้วก็งอ เอาแบบนี้
ต่อลูกเอาเกลียวเอาเกลียวนำบอกคะ
บ่เอาเกียวบ่เป็นเกียวครับเอาเป็นโหลดลงมาเลยแล้วก็งอ45องศา
เท่าไหร่โลก เอาไปใส่ทองตัวนี้
มันเป็นท่อซิงค์น้ำครับเพื่อเพิ่นจะเปลี่ยนเพิ่นบ่ใส่เพิ่นสิใส่เป็นท่อ PVC เลย
วนมาเท่าไหร่ นิ้วครึ่ง มันสิหลุด
โหลดไปเลย
โอ้ยจ้าเดี๋ยวมี
ไม่ใช่
ผ่านนู้ทางมึงอ่างนู้
เอาเป็นท่อลงมาเลยเป็นท่อ
ท้อได้
จะได้ตัดเกลียว